ครูบาครับครูบาสร้างวัดแสงแก้วเนี่ยมีทั้ง เออพระพุทธรูปเงินใช่ไหมครับมีพระพุทธรูปใหญ่โต มีถาวรวัตถุเยอะแยะมากมายเนี่ย เขาเลยสงสัยครับครูบาว่า ครูบาเอาเงินมาจากไหนสร้างพระสร้างวัตถุมงคลเนี่ย เพื่อพุทธพาณิชย์มากเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับครูบา
โยม ครูบาสร้างทั้งหมดทำทั้งหมดครูบาไม่ได้ทำให้ตัวเองเลยนะโยม
ครับ
เข้าใจไหมมีอะไรเป็นของครูบาบ้างอะ โยม โบสถ์เป็นของครูบาใช่ไหมวิหารเป็นของครูบาใช่ไหมพระองค์ใหญ่เป็นของครูบาใช่ไหมไม่มีเลยโยมมีหน้าที่ทำอย่างเดียววันหนึ่งก็ต้องทิ้งอ่าเป็นสมบัติของประเทศชาติศาสนาไม่มีอะไรเป็นของเรามีแต่หน้าที่ทำอย่างเดียว
ครับ
ก็ทำตามวัตถุประสงค์โยมเพราะ โยมบางคนเขามีศรัทธาอยากสร้างพระพุทธรูปบางคนมีศรัทธาอยากสร้างโบสถ์บางคนมีศรัทธาอยากสร้างอ่า วัดเราก็ สงเคราะห์ในส่วนที่เขาอยากทำบางคนก็อยากไปทำโรงพยาบาลครูบาก็บอกบุญช่วยเหลือโรงพยาบาลบางคนบางคนก็อยากช่วยการศึกษาครูบาก็ทุกปีก็ทำ ด้านการศึกษาอย่างเช่นให้ทุนการศึกษาปีหนึ่งนะโยมการศึกษาก็ปีละหมื่นกว่าทุนนะโยม
ครับ
ที่เด็กได้ทุนจากครูบาไปอันนี้ก็คือโยมมีศรัทธาตรงไหนเขาอยากทำบุญตรงไหนเราก็สงเคราะห์ตรงนั้นอย่างในวัดเนี่ยมันก็เป็นศรัทธาที่โยมเขามีจิตศรัทธาอยากสร้างวัดอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วก็ถามว่าเอาเงินมาจากตรงไหนเงินเนี่ยโยมครูบาไม่รู้หรอกมาจากไหนเพราะมาตามศรัทธาตามกำลังบุญเราไม่สามารถจะกำหนดได้หรอกว่าเฮ้ย มันจะต้องมีคนมาทำบุญน้อยมากเราไม่รู้แต่เรารู้ว่าเราจะทำอะไรปุ๊บมันจะมีคนมา support ในบุญที่เราตั้งไว้
ครับผม
เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
เหมือนครูบาจะทำอะไรก็ตามครูบาจะไม่กลัวถ้ากลัวจะไม่ทำเหมือนสมัยก่อนสร้างวัดเนี่ยปรับที่มานะโยมแปดสิบไร่เป็นที่โล่งๆโยมก็ถามครูบาจะทำอะไรจะสร้างวัดโอ้ ตั้งแปดสิบไร่ครูบาจะเอาเงินจากไหนครูบาไม่รู้หรอกโยมครูบารู้แต่จะทำถ้าครูบาจะทำเนี่ย ครูบาทำแล้วเงินไปหาดาบหน้าครูบาได้ทำชาตินี้ แต่ถ้าครูบารอมีตังนะโยมครูบาต้องรอชาติหน้านะจะได้ทำ
ครับ
เหมือนโยมก็เหมือนกันจะทำธุรกิจจะทำอะไรโยมจะพูดว่า รอมีทุนก่อนถ้ามีทุนแล้วจะทำนะโยมรอชาติหน้าแต่ถ้าโยมเนี่ยทำ แล้วทุนเนี่ยโยมไปหาดาบหน้าโยมได้ทำชาตินี้เลยนะดังนั้นอย่ากลัวถ้ากลัวก็ไม่ต้องทำถ้าทำก็ไม่ต้องกลัวโชคดีนะโยมนะ
สา สาธุครับ